เรื่องที่ห้ามทำนะคะ ไม่งั้นจะปล่อยเช่าอสังหาไม่ได้นะคะ จะมีอะไรบ้างไปฟังคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลจาก Wealthiness Estate ค่ะ
ก็เป็นปัญหาที่คาราคาซังใจกันมาหลายคนนะคะ
อือหือ
ในการที่จะซื้ออสังหามาแล้ว แล้วปล่อยเช่าไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์นะคะที่จิ๊บเนี่ยจะเอามาแชร์จากประสบการณ์จริงเนาะว่า
อือหือ
ถ้าทำแล้วเนี่ยปล่อยเช่าอสังหาไม่ได้แน่ๆ จะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกคือเรื่องอะไรคะพี่แพรว
ก็เลือก location ผิดค่ะ
เอาง่ายๆนะคะก่อนจะปล่อยเช่าให้ได้
อือหือ
คุณต้องเลือกอสังหาที่ดีก่อน
ใช
เลือก location ผิด
่
เลือกโครงการผิด คิดจนตัวตายนะคะปล่อยเช่าได้ยาก
อือหือ
อย่างเช่นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างเช่นเลือกโครงการที่อาจจะไม่ได้ใกล้แนวรถไฟฟ้านะคะหรือว่าจะเป็นโซนที่เอ่อโซนนั้นไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยเยอะมากเท่าไหร่นะคะเพราะการที่เราดูว่าโซนไหนเป็นคนเอ่อคนอยู่อาศัยเยอะโซนไหนเป็นที่ทำงาน New ซี บี ดี นะคะโซนนั้นเนี่ยก็จะมีการเช่าอยู่ค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะ
ก็คือว่าอสังหานะคะ ไม่ใช่ว่าทุกทำเล ไม่ใช่ว่าอสังหาที่อยู่ทุกที่เนี่ยสามารถปล่อยเช่าได้ก่อนอื่นเลย
อืม
เลือกทำเลที่เป็นชุมชน เลือกทำเลที่มีแหล่งงานเลือกทำเลที่อยู่ใกล้ขนส่งนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อาจจะไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ยังคงคอนเซ็ปต์ว่าไม่ต้องติดก็ได้
ค่ะ
เพียงแค่ว่าอยู่ใกล้สามารถเดินทางได้สะดวกก็สามารถที่จะเป็นทำเลที่ยอดนิยมในการปล่อยเช่า
ค่ะ
อย่างที่สองคืออะไรคะพี่แพรว
ก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของการตกแต่งคอนโดนั่นเองค่ะ
คือเลือกทำเลมาแล้วนะ
อือฮึ
เลือกโครงการมาแล้วนะ
ค่ะ
ถูกต้องทุกอย่างดีทุกอย่างแต่ตกแต่งห้องหรือตกแต่งคอนโดมาได้แบบไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ อ่า
หรือการตกแต่งที่เราเจอกันบ่อยที่สุดจะเป็นการตกแต่งแบบไหนคะ
อ่าบางทีเนี่ยเจ้าของอาจจะแต่งด้วยไลฟ์สไตล์หรือสไตล์ของตัวเองไปนิดนึงนะคะโดยไม่ได้อิงจากพื้นฐานกลุ่มเป้าหมายนะคะ
กลุ่มเป้าหมาย การเลือกใช้โทนสียังคงพูดเสมอนะคะใช้
ค่ะ
earth tone หรือใช้สีขาว
โมโนโทนใช
นะคะจะทำให้ห้องเนี่ยน่าอยู่กว่า
่ค่ะ
แล้วก็ปล่อยเช่าได้ง่ายกว่า รวมถึงการตกแต่งในโซนอื่นๆ
ค่ะ
เช่นผ้าม่านนะคะ ของตกแต่งอาจจะให้ดูเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย
อือฮึ
ซึ่งไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
เอ้ย แต่งมินิมอลไม่ดี แต่งโมเดิร์นไม่ดี
อ่า
มันขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มเป้าหมายในการปล่อยเช่าของคุณเนี่ยเป็นใครนะคะ
ข้อต่อมานะคะก็คือการไม่ฝากกุญแจนั่นเองค่ะก็จะมีหลายเคสนะคะที่ผู้เช่าต้องการที่จะดูวันนี้เลยเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ
อืม
สิบยี่สิบ นาทีจะบ่ายโมงแล้วนะคะการที่เราไม่ได้ฝากกุญแจไว้ให้กับบริษัทเอเจนต์นะคะก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสในการที่จะรับลูกค้าคนนั้นได้ค่ะ
เพราะอย่างนี้ค่ะว่าการติดต่อของลูกค้าบางทีอ่ะกระชั้นชิดมากนะคะอย่างเช่นโทรเข้ามาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเข้ามาดูโครงการแล้วใครที่เป็นเจ้าของอสังหาแล้วไม่ได้ฝากกุญแจไว้
อือหือ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอเจนต์นิติบุคคลหรือใครที่สามารถวิ่งไปเปิดได้เลยเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เสียโอกาสในการปล่อยเช่า และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
เรื่องของการไม่ทำการตลาดให้มากพอ
ถูกต้อง
สมมุติว่าอยากจะปล่อยเช่านะ แต่ฝากเอเจนต์แค่หนึ่งคน อยากจะปล่อยเช่านะแต่ว่า
อืม
ไม่โพสต์หาผู้เช่า
ค่ะ
นะคะ รอแค่ว่าใครเมื่อไหร่จะมาดูห้องอันนี้ก็อาจจะทำให้การปล่อยเช่านั้นช้าได้เช่นเดียวกันค่ะ
ข้อต่อมานะคะก็คือการเตรียมห้องพักให้ดูน่าเช่านั่นเองค่ะ
การเตรียมให้น่าเช่าเหมือนกับเราเปิดประตูเข้าไปแล้วรู้สึกว่าสร้าง
อือฮึ
impression first impression ในการที่เข้าไปดูนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยเจอบ่อยกลิ่น
กลิ่นใช
กลิ่นท่อกลิ่นเหม็นในห้อง
่อืม ค่ะ
ถึงแม้ห้องจะดูสะอาดแต่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปแล้วเรารู้สึกเลยว่าเราไม่ได้อยากอยู่ห้องนั้น
ค่ะ
อันนี้มีคำแนะนำไงบ้างคะพี่แพรว
ทริกเล็กๆค่ะก่อนที่ผู้เช่าจะขึ้นไปดูห้องของเรานะคะเราควรที่จะขึ้นไปดูก่อนอันดับแรกค่ะไปก่อนสักประมาณแบบ
อืม
สิบถึงยี่สิบ นาทีเพื่อที่จะได้ดูความเรียบร้อยของห้องนะคะถ้าห้องมีกลิ่นท่อก็อาจจะเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศนิดนึงนะคะเปิดแอร์สักนิดนึงให้มันมีบรรยากาศแบบห้องเย็นขึ้นนะคะแล้วก็ดูเรื่องของความเรียบร้อยผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆนะคะให้ดูว่าเข้ามาแล้วห้องพร้อมที่จะปล่อยเช่าค่ะ
รวมถึงความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะโหเข้าไปฝุ่นเขลอะเลยเนี่ยผู้เช่าก็รู้สึกว่าไม่น่าอยู่นะคะ
ค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะพี่แพรว
ก็คือการที่ไม่ยืดหยุ่นในเรื่องของราคาเลยค่ะ
อืมการยืดหยุ่นของเรื่องของราคาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจแหละทุกคนจะตั้งราคาไว้แบบตามต้นทุน
อือฮึ ค่ะ
ตามที่เราคาดหวังว่าเราอยากได้ค่าเช่า สมมุติเราอยากได้
ค่ะ
สองหมื่นห้าพันก็ตั้ง
อา
สองหมื่นห้าพัน ไว้ว่าปล่อยเช่า สองหมื่นห้าพัน แต่ในสถานการณ์ตลาดแบบนี้ค่ะการปล่อยเช่า
อืม
สองหมื่นห้าพัน ก็อาจจะยากนิดนึง
ค่ะ
เรื่องราคายังคงเป็นเขาเรียกว่า price sensitive สำหรับในยุคนี้นะคะ
ค่ะ
คือการทำราคาให้ถูกลงมานิดหน่อย เพื่อให้ดึงกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยมาดูห้องเรา
ใช่
ภาพต้องสวย ราคาเราดึงดูด ห้องเราน่าอยู่ ก็จะทำให้การปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นค่ะยังมีวิธีในการต่อรองราคาอีกเช่น ถ้าเราไม่อยากลดราคาอาจจะแถมเป็นอย่างอื่น
อืม
เช่น แถมเรื่องของค่าอินเทอร์เน็ตหรือ Netflix
อืม ใช่อัน Netflix ก็สำคัญค่ะ
หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าไม่ลดราคาแต่มีความยืดหยุ่นหรือมีโปรโมชั่นอื่นๆเสริมเข้าไปในการปล่อยเช่าก็จะทำให้การปล่อยเช่าของเรานั้นง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะสุดท้ายนี้นะคะถ้าใครสนใจจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อลงทุนนะคะหรือว่าจะอยู่เองนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะที่เพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะหรือบริษัท Wealthiness Estate ค่ะ
หรือตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ อย่าลืมติดตามเพจแล้วก็ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ